สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอปลากริมเผือก หอมมันอร่อยน่ารับประทานครับ ส่วนผสมของเรามีแป้งสามชนิดครับ กะทิน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ เกลือใบเตย เผือกนำไปนึ่ง สามร้อยห้าสิบ กรัม สุกแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดครับ จากนั้นก็เติมแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แป้งมัน สามสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราต้องทำตอนที่เผือกยังร้อนๆอยู่นะครับ จะได้นวดง่ายๆ เติมน้ำร้อนหนึ่งทัพพีครับ ค่อยๆคนแล้วก็เติมน้ำร้อนอีกหนึ่งทัพพีครับ เติมน้ำอัญชันเพิ่มสีนิดหน่อยครับ คนให้เข้ากันครับ พอคลายความร้อนนิดหน่อยและมือเราสัมผัสแล้วทนความร้อนได้ ก็ลงมือนวดด้วยมือได้เลยครับ นวดไปจนเนียนเข้ากันดีแล้ว คลึงเป็นเส้นให้ได้ขนาดตามต้องการ เสร็จแล้วตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆตามรูปแบบของขนมปลากริม คลุกแป้งนวลรอไว้ลวก ทำเป็นตัวขนมเสร็จเรียบร้อยก็นำไปต้มในน้ำเดือด อย่าลืมเขย่าแป้งนวลออกนะครับ พอแป้งเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นมาครับ ต้มต่อไปอีกประมาณสักหนึ่งนาทีครับ จากนั้นก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นเราก็มาทำน้ำกะทิครับ กะทิ ห้าร้อย กรัม และใบเตยเล็กน้อย น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ หกสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา คนไปสักพักก็เปิดเตาเคี่ยวกะทิด้วยไฟอ่อน กะทิเริ่มเดือดอ่อนๆ ก็ใส่ตัวแป้งลงไปครับ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ขนมของเราก็จะมีความหอมของกะทิ น้ำตาลมะพร้าวและเผือก ตัวแป้งสวยงามนุ่มน่ารับประทานครับ วันนี้พิเศษเราใส่มะพร้าวอ่อนลงไปครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ พอดีเรามีอยู่ในตู้เย็น เดือดอ่อนๆอีกทีก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟครับ ปลากริมเผือกหอมมันหวานกำลังดี ทานพร้อมเนื้อมะพร้าวอ่อนอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ